ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ขอกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็เอาเพนียดมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ มื้อนี้เป็นเพนียดชานตรงเนาะค่ะเนาะ ชานตรง ชานตรงข้างเดียว นี่นะคะ ทรงกลมเนาะค่ะเนาะ ทรงกลมทรงกลมแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่เนาะค่ะ เป็นไม้ประดู่พอดี ช่างเพิ่นเห็นไม้ประดู่มีอยู่น้อยหนึ่งอยู่หั่นเนาะค่ะ เป็น มันบ่ยาวปานใดค่ะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเป็น ชานตรงเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ สีงามคือขึ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะทาสีขึ้นแล้วก็ งามอองตองอยู่เนาะค่ะเบิ่งดูค่ะ เบาค่ะเพนียดตัวนี้เบา นี่นะคะ ทรงกลมเนาะค่ะเนาะ ไม้ประดู่เด้อค่ะ สำหรับลูกค้าที่ สนใจไม้ประดู่เนาะค่ะเป็นชานตรง มันก็ไม้ประดู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีหรอกค่ะแต่ว่าก็บางที่ช่างเพิ่นก็ไปได้มาทีละ ชิ้นสองชิ้นเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดไว้เนาะค่ะ ตัวนี้บ่ทันมีเจ้าของเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บ่ทันมีเจ้าของนะคะเนาะ นี่นะคะ เป็นเพนียดชานตรงข้างเดียวเนาะค่ะ บ่ทันมีเจ้าของนะคะเนาะ นี่นะคะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ เบาพร้อมเนาะค่ะน้ำหนักเบา นี่ค่ะ ทรงงามเนาะค่ะเนาะ อุ้ยตีเร็วบักคักเลยเนาะค่ะ ตบเร็วบักคักเลย เบิ่งดูค่ะช่างเพิ่นเฮ็ดนี่ให้พร้อมเด้อค่ะเด้อพิเศษ เจาะ หูใส่สาวสำหรับ คนใดที่มีหัวสาวแบบเกลียวเนาะค่ะ สนใจตัวนี้ก็โทรมาเอาได้เลยเนาะค่ะใส่หัวสาวตัวนี้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ในหัวสาวแบบเกลียวตัวนี้ใส่ให้พร้อม ช่างเพิ่นเฮ็ดใส่ให้นำเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่ มีหัวสาวแบบเกลียวอยากได้เนาะค่ะเนาะ อยากได้เป็นของเจ้าของก็โทรกิ่งกลางมาเลยเนาะค่ะ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อค่ะเพราะว่าตัวนี้ทันได้มีเจ้าของเด้อค่ะ ช่างเพิ่นได้ไม้ประดู่มาเพิ่นก็เลยเอามาเฮ็ดเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ ยายบลว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะเผื่อมีผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะ เป็นทรงกลมเนาะค่ะ ทรงกลม กรงประมาณ ความสูงของกรงประมาณ26เนาะค่ะ26นี่แหละประมาณ25 26นี่แหละค่ะ ความสูง ตาฮักดีเนาะค่ะกลมๆตาฮัก ตบเร็วบ่คักเลยเนาะค่ะ ตบเร็วคันนกดีโพดเนาะค่ะเนาะ กะทัดรัดดี เอาขึ้นซาวก็บ่หนักเนาะค่ะเบาๆไม้ประดู่เนาะค่ะ แข็งแรง ส่วนโอ้ยเร็วเร็วเร็วเนาะค่ะเนาะ ตบเร็วบ่คักเลยเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากได้เนาะค่ะก็โทรมาเลยเนาะค่ะเนาะ ไปโทรก่อนได้ก่อนเนาะค่ะ บ่ทันมีเจ้าของค่ะตัวนี้ บ่ทันมีเจ้าของ ใส่หัวสาวให้พร้อม แถมเป็นไม้ประดู่อีกต่างหากเนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะสำหรับลูกค้าคนใดที่ มัก เพนียดทรงไอ้ชานตรงข้างเดียวทรงกลมเนาะค่ะสำหรับลูกค้าคนใดสนใจอยากได้ ให้โทรมาก่อนได้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้โทรมาก่อนได้ก่อน นี่เนาะค่ะ ยายบลก็เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งชานตรงตัวนี้ ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยว มีอันใดสวยๆงามๆเดี๋ยวยายบลเอามาลงให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ